ผมเคยไปสัมผัสกับพวกเซียนเนี่ย เอ๊ะมันมองพระยังไงนะมันมองไม่ไม่จับพระเลยผมคิดว่ามันมันเป็นผู้วิเศษขนาดไหนเชียว แต่ทีนี้วันเวลามันมาถึงเราเราเข้าใจเหมือนเขาเนี่ยเรามองแป๊บเดียว ใช่ มันต้องสะสม เริ่มแรกผมอคติกับเขานะ พอคุณหยิบมาส่องปั๊บ ใช่ ใช่แล้วแสดงว่านั่นแหละพื้นฐานแล้ว ไอ้ไอ้เรื่องพิมพ์อะไรอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาใช่ไว้ก่อน เออเฮ้ยพอส่องไปส่องมาพิมพ์ก็ใช่เฮ้ยเนื้อก็ใช่อ่าอ่าเอาเลยได้ได้แล้วได้แล้ว เออได้แล้วจะไอ้เรื่องจะสวยมากสวยน้อยไม่เป็นไร เอาใช่ไว้ก่อนถ้ามาพูดเรื่องพระปลอมพระแท้เนี่ยนะ พระทุกทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ของแท้หรอกครับ ของแท้มีองค์เดียว พระพุทธเจ้า อ่าสวัสดีครับ ผมเองผมชื่อสำเริงอ่ำอินแต่ว่ามันเป็นเด็กอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะ ในสมัยนั้นก็เมื่อสองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ผมเข้าโรงเรียน แล้วก็สมัยนั้นมันการเรียนหนังสือมันก็มีแค่สี่ชั้นคือผสมปีที่สี่ก็ออกจากโรงเรียนใช่ไหมฮะแล้วชีวิตมันก็เป็นเด็กบ้านนอกเด็กเลี้ยงควายเนาะ แล้วก็ ใช้ชีวิตไปตามภาษาทำไร่ทำนาอะไรตามเรื่องเนี้ยแล้วพอเสร็จแล้วชีวิตอยู่มาวันหนึ่งก็ ญาติของ น้องสาวของพ่อน่ะแนะนำให้ผมน่ะเข้าไปอยู่ในตัวเมืองสระบุรีเพราะว่าเราไปเลี้ยงควายอยู่แล้วอาเขาไม่เห็นเขาเขาบอกว่าให้หลานไปเลี้ยงควายได้ยังไงเขาก็พาผมเข้าไปอยู่ในสระบุรีใช่ไหมไปไปไปเป็นเด็กร้านอาหาร ในกลางตลาดแล้วเสร็จแล้วในในตลาดนั้นน่ะที่ในระหว่างที่ผมใช้ชีวิตอยู่ประมาณสองพันห้าร้อยห้า แล้วเสร็จแล้วในตลาดนั้นน่ะมันก็มีเขาเรียกว่าสมัยนี้เขาเรียกว่าตลาดนัด หลังตลาดมันจะมีที่ว่างมีเนี่ยวางพระเครื่องเยอะแยะไปหมดเหมือนเหมือนอย่างทุกวันเนี้ย วันนี้ตลาดตรงนู้นวันนี้ตลาดตรงนี้ทีนี้ไอเราเป็นเด็กร้านอาหารใช่ไหม พวกผู้ใหญ่เขาก็ ให้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวบ้างอะไรบ้างเราก็เอาเอาอาหารไปส่งเขา ก็บ่อยๆเนาะมีเราก็ไปชะเง้อดูเขาน่ะ ดูผู้ใหญ่เขาเล่นพระกันส่องพระกันเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกส่องไปตอนนั้นอายุยังไม่ใช่เพิ่งออกมาจากก็อายุประมาณสักสิบสองสิบสามอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่องไปอะไรไปแล้วก็ฟังผู้ใหญ่ก็พูดกันมานั่นนั่นพระหูยานพระอะไรพระล่วงอะไรเราก็ไม่รู้อะ แล้วความเคยชินเนี่ยที่เราบ่อยๆบ่อยๆเขามันก็เลยเหมือนเมื่อทำให้เราเนี่ยค่อยๆปลูกฝังขึ้นมาว่าเราเรารู้จักพระ รู้จักชอบพระ พิมพ์นี้หลวงปู่ทวดนะอันนั้นพระสมเด็จสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้ก็ ผมก็พอ สองพันห้าร้อยแปด ลพบุรีเขามีการกุแตกจังหวัดลพบุรี จากสระบุรีไปลพบุรีสมัยก่อนค่ารถห้าบาทผมเองก็ผมว่าผมก็ไปเป็นเด็กก็ไม่มีปัญญาไปหรอกรู้ว่าพระร่วงหูยานแตกจังหวัดลพบุรี ผมก็ อยากได้ แต่ผมก็ไม่มีปัญญาไปเอาหรอกเพราะเราเป็นเด็ก แต่ว่าถามว่าวันนี้ผมมีหูยานลพบุรีรุ่นนั้นไหม มี มีสององค์ หูยานลพบุรีปีศูนย์แปด กู่แตก อันนี้นะตามภาษาเซียนพระเนี่ยเขาเรียกว่า อกกากบาทอกกากบาทนี่คือหมายความว่า ตรงหน้าอกพระนี่ฮะจะมีกากบาทอยู่ มีมีกากบาทอยู่ตรงเนี้ยครับ กู่ลพบุรีนี่มีหูยานลพบุรีมีมีมีหลายอย่างนะ องค์นี้ก็หูยานลพบุรีองค์นี้ก็หูยานลพบุรีแต่ทำไมถึงไม่มีกากบาทมันมีหลายกุ แต่ว่ามันเบอร์หนึ่งของเขาอ่ะที่สังคมนิยมอ่ะคืออกกากบาท เนี่ยอย่างองค์อยู่อยู่นี่ อยู่นี่นี่ก็ใช่ คือใบหน้าของของพระเนี่ยฮะจะ ถ้าเรามองตรงเนี้ยมันจะคว่ำคว่ำหน้านิดๆเอียงอย่างเงี้ยนิดๆเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีเครื่องหมายอยู่มันมีเครื่องหมายอยู่แล้วทีนี้ก็ผมก็ ก็มีมีการมีมีการชอบมีการแล้วก็สะสมมาเรื่อยอะไรมาเรื่อยแล้วก็ชีวิตมันก็เลย ผ่านร้านอาหารมาชีวิตมันก็เลยมามาเป็นคนงานก่อสร้าง คนงานก่อสร้างนี่ผมอยากจะให้ความรู้ของคนสมัยนี้ว่า ผมใช้ชีวิตเป็นคนงานก่อสร้างเนี่ยนะ เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนเนี่ยหมายความว่า จากคนงานจับกังหิ้วปูนผสมปูนอ่ะจนกระทั่งอ่านแบบได้สามารถเขียนแบบได้ คิดคำนวณได้อะไรได้ ใช้เวลาเจ็ดเดือน แต่ว่ามหาเรียกว่าอย่างผมนี่เขาเรียกว่าอะไรมหาลัยชีวิต ผมไม่มีใบรับรองหรอกแล้วผมก็ควบคุมงานอะไรได้หลายอย่างอืม เอ่ออันนี้ความสามารถพิเศษของผมที่ผมเพราะว่าเราเป็นคนจนไงเด็กบ้านนอกเราต้องตั้งใจ ตั้งใจเราทำงานเราเราไม่คำนึงว่าเฒ่าแก่จะให้เราวันละกี่บาทเราไม่สนใจหรอกเราสนใจว่าเรามีโอกาสได้เข้าไปทำส่วนนั้นหรือเปล่า แล้วทีนี้ก็ พอ ทำงานก่อสร้าง มันก็มีความรู้จักเรื่อง การคอนกรีตเนื้อปูนยุบเนื้อปูนร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะต่างๆนานาแม้กระทั่งเหล็กเป็นสนิมอะไรก็แล้วแต่เราเอามาใช้กับ พระเครื่องได้ เนื้อตะกั่วสนิมแดงมันเป็นยังไงเนื้อปูนร้าวปูนหินอะไรคือที่เขาเรียกกันว่าอะไรแตกลายงาแตกลายสังคโลกอะไรมันมันมารวมอยู่ในนี้เพราะเพราะว่าเรา เราจะได้เปรียบคนธรรมดาเขาอืมมันแต่ว่าเราต้องสนใจนะแต่ถ้าเราไม่สนใจไม่มีทางหรอกมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอืม แล้วก็ ผมจะยกตัวอย่างเช่นว่าเนื้อตะกั่วสนิมแดง นี่พระลพบุรีนะครับนี่สององค์นี้ อันนี้ตะกั่วสนิมแดงนี่พระร่วงรางปืนนะนี่นะ อันนี้เนื้อตะกั่วสนิมแดงนี่พระร่วงรางปืน อันนี้สุโขทัย เป็นพระที่หายากมาก แล้วก็อันนี้คือ ตะกั่วสนิมหยกเพราะมันจะออกเขียวๆแต่ว่าพระร่วงรางปืนเหมือนกันอืม เนี่ยแล้วทีนี้ก็มันเป็นสิ่งที่ว่า อันนี้ก็เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นของเอ่อ กู่ถ้ำขุนตาล
อืม
เชียงใหม่ครับครับแล้วแล้วแล้วอันนี้ก็กำแพงเพชรอ่าแล้วแล้วอันนี้ก็เชียงแสนไอ้พวกนี้หัวเนื้อตะกั่วสีแดงนั่นเลยครับ
อืม
อันนี้ยอดขุนพลลพบุรีเนี่ยครับมันอันนี้ให้ดูเป็นบางส่วนแต่ว่ามันอันนี้เขาเรียกว่าคนสมัยโบราณนะครับรุ่นปู่รุ่นย่าเราอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าพระนารายณ์ทรงปืน สมัยก่อนนี่คนคนเขาไม่รู้จักวัดระฆังกันหรอกเมื่อสมัยก่อนนี่เขาต้องเล่นพระแบบนี้ครับพระสมัยลพบุรีเป็นเป็นหลายๆพันหลายๆร้อยปีมาแล้วเกือบพันปีสมัยขอมอ่ะสมัยก่อนเนี่ยวัดระฆังยังยังไม่ต้องพูดถึง เพราะว่ายังไม่มีเขาคนเขาจะเล่นแบบนี้อันอันนี้ยอดขุนพลกำแพงเพชร อะไรเงี้ยเพราะว่าคนเขาจะเล่นแบบนี้กันแล้วแล้วทีนี้ก็อยู่มาตอนหลังยุครัตนโกสินทร์เราเนี่ยเขาถึงคนมารู้จักสมเด็จวัดระฆังกันก็ค่อยมาเล่นกันอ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 ันนี้อันนี้เป็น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 พระกรุเนื้อชิน แต่ส่วนเนี้ยมันเป็นพระเนื้อดินเนื้อชินเรียกว่าอันนี้นะอันนี้คือ นาดูนนาดูน อาณาจักรนาดูนนครจำปาสีปัจจุบันนี้คืออำเภอสารคามเนี่ยครับเป็นพระนาคปกอันนี้ศิลปะสมัยธราวดีครับธราวดีเป็นพันห้าหกร้อยปีมาแล้ว เนื้อกลายเป็นเพชรไปหมดแล้ว ผมเองในส่วนหนึ่งมันเป็นคนยึดมั่นในในในกับหลักศาสนาด้วย
อืม
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมันเป็นหัวใจของผมด้วย
อืม
เพราะว่าคือตอนเล็กๆผมผมขอย้อนกลับไปนิดนึงอยู่เรียนชั้นปสองเนาะ
อืม
ครอบครัวเราก็ยากจนเนาะ มีแม่เลี้ยงแม่เราก็ตายไปตั้งแต่อายุสามสี่ขวบอะ แล้วทีนี้ก็ ผมจะเอาดีทางบวชพระ เรารู้ว่าอนาคตเราเนี่ยเรียนหนังสือเนี่ย เรียนต่อมหนึ่งมสองอะไรไม่ไม่มีทางเรียนได้เพราะเรารู้ว่าฐานะครอบครัวยากจนผมก็เลยหนีไปอยู่วัด สมัยก่อนโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนวัดเนาะเรียนศาลาวัดผมหนีขึ้นไปอยู่พอให้เพื่อนกันติดต่อพระได้ผมบอกว่ามาเลยมาเลยมึงมาเลยมาอยู่วัดเออ เออหลวงพี่เหลียวบอกว่าให้มึงมาเลยผมก็วันนั้นผมเรียนหนังสือเสร็จผมไม่กลับบ้านเลยผมขึ้นอยู่วัดเลยตื่นเช้าเราก็หิ้วเป็นโตตามตูดพระไปบิณฑบาตอ่ะ เออไปอยู่ได้สามวัน ผมเป้าหมายผมจะเอาดีทางทางบวชพระ ทางจะอยากจะต้องต่อไปจะต้องเป็นมหาเป็นอะไรไปในในในอุดมการณ์ของเราเป็นเด็กนะคิดไปเลยพอเราเห็นพระที่วัดเป็นตัวอย่าง แล้วทีนี้อยู่ได้สามวันพ่อก็ถามว่าเอ๊ะ ไปโรงเรียนแล้วทำไมไม่กลับบ้านหนีไปไหนหรือหรืออะไรเงี้ยไอ้ไอ้นิสัยเรามันเป็นเราไม่ใช่เด็กเกเรไง ไอ้เพื่อนเพื่อนบ้านก็บอกว่าอู้มันหนีไปอยู่วัดแล้วมันคือขึ้นไปอยู่บนวัดแล้วเราโอ้ไปอยู่ได้ยังไงเรา ใครแล้วใครจะเลี้ยงเลี้ยงควายที่บ้าน ไปตามไปตามกลับมาให้ทีพอตื่นเช้ามา พ่อสายกลับบ้านผมก็กลับเพราะเราไม่ใช่เด็กดื้อไงเพราะว่าที่บ้านไม่ไม่ไม่มีคนช่วยเลี้ยงควายเอ้ากลับก็กลับชีวิตมันก็เลย จากตั้งใจจะบวชเอาเอาดีทางพระก็เลยไม่ได้เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอืมไม่ได้เราก็มาใช้ชีวิตในทางโลกไปเรื่อยเฉย ก็จนกระทั่งมา ก็มาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวมาร้านอาหารแล้วก็มากระทั่งมาทำก่อสร้างมาอะไรกระทั่งสะสมพวกนี้มาก็ก็เลยกลายเป็นมาทุกวันเนี่ย
อืมอืมอืม
และทีนี้ก็ไอการสะสมนั้นมันต้องใช้เวลาครับ ของพวกนี้มันมันสอนกันมันไม่มีโรงเรียนสอน
อืม
เซียนทุกคนที่เขาเป็นเซียนเซียนกันนั่นน่ะที่เรารู้จักกันน่ะเขาก็มาจากเรียนรู้เอาเองแหละครับมันมันไม่มีเป็นธิดาในนี้หรอกเรียนไม่รู้จักจบหรอก แต่ที่นี้วันเวลามันสะสมไปเราก็ฟังเพื่อนคุยบ้างคนรู้คุยบ้าง
อืม อืม
เอาความรู้ถ่ายทอดไปบ้างตำหนิพระตรงนั้นตำหนิพระตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะอืมแต่ใจจริงผมอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบเล่นพระกุมากกว่าพระกุนี่มันถ้าพูดกับภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่าไม่โกหก
อืม อืม
เพราะว่าพระกุนี่เขาสร้างเป็นพุทธบูชาอย่างเงี้ย
อืม
เนื้อมันอะไรมันสมัยนี้ชอบทำแบบมีตำหนิตรงนั้นมีคดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือโกหกกันอะ
อืม
แต่แต่พระโบราณไม่ไม่มีโกหก
อืม
เขาทำเพื่อเพื่อพุทธบูชาอืมอะไรเงี้ยเขาเขาไม่ได้ว่าไปทำเพื่อที่จะมาหลอกลวงกันอะไรกันอะไรอย่างงี้เพราะว่า
อืม อืม
เหมือนเหมือนผมจะยกตัวอย่างเช่นผมจะเล่าให้ฟังอ่า อันอันนี้ยุครัตนโกสินทร์นะ หมากทุยอ่ายกตัวอย่างนี่หมากทุย หลวงปู่เอี่ยมวัด วัดหนังอ่ะที่บางมดนะอันนี้ลูกเล็กอันนี้เรียกว่าหัวใจไก่ อันนี้หมากทุย วิธีการทำหมากทุยของคนโบราณเนี่ยครับ หลวงปู่เขาจะให้ลูกศิษย์เนี่ยขึ้นไปบนต้นหมาก หมากที่ที่จะหมากไปตายภายแล้วแล้วแล้วแต่นะคือขึ้นไปเนี่ยครับ ท่องคาถาไปด้วยคาถาที่หลวงปู่สั่งนะ ท่องขึ้นไปภาวนาขึ้นไปแล้วก็เอาปากไปคาบ คาบทลายหมากอ่ะหนึ่งลูก แล้วก็ท่องคาถาด้วยนะแล้วก็เอาลงมา เอาลงมาแล้วก็ภาวนาอีกแล้วขึ้นไป คาบอีกลูกลงมาไม่ใช่ว่าไปไปตัดออกมาทั้งทลายไม่ใช่นะ แล้วถึงจะมาทำหมากทุย
หมากทุย
ครับ
อืม
ต้อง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 ตามตำราของของเขา
อืม
เออไม่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเอาเอาไปซื้อหมากตลาดมานั่งทำไม่ใช่นะโอ้โหวิธีการของเขาเนี่ยมันมันมันแยบยล คือใจจริงผมไหมนะ ไอ้ขุมทรัพย์ที่มันจะเกิดอะไรเนี่ยมันก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่ามันแต่ว่าหลักๆของมันเนี่ยผมต้องการจะ เป็นพิพิธภัณฑ์ ใจของผมอ่ะ แล้วแล้วหลักลึกๆลงไปเนี่ยนะ ลูกหลานอ่ะ ผมเคยได้ยินคนอื่นนะนะ เราเป็นปู่ใช่ไหมครับ
อืม
เราก็คุยกับลูกหลานว่าเวลาเรานั่งกินเหล้านะตัวอย่างแต่ว่าผมไม่ได้ทานเหล้าหรอก สมัยปู่เยอะแยะไป องค์พระอะไรก็เยอะแยะไปลูกหลานมันถามปู่ว่า เยอะแยะไปแล้วทำไมปู่ไม่สะสมมาสักองค์หนึ่งล่ะ
อืม
อย่างผมในลูกหลานไม่ต้องมาถาม
อืม
ถามเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้น
อ้าว
เองต้องการอะไร
อืม
เองจะเอาคุณแผนไหม คุณแผนว่าใหญ่อย่างบางคนอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย
อืม
อ่าลูกหลานไม่ต้องมาบอกว่าโอ้ยปู่ขี้โม้
อืม
เวลา แล้วถ้าปู่ไม่สะสมไปแล้วแล้วลูกหลานจะไปเอาที่ไหนอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
อันนี้ลูกหลานไม่ต้องมาพูดคำนี้เลย
อืม
อืม
เก็บไว้หมดอืม
อืม เก็บไว้หมดเลย
เพราะรักเพราะชอบเนาะอืม
เพราะว่าที่ที่ผมเก็บไว้นี่นะ ผมตายไปผมก็ไม่ได้เอาใส่โลงไปนะ มันก็เป็นของเขานั่นแหละ
อืมอืมอืม
แต่ทีนี้ที่ว่าถ้าถ้าปู่ย่าตายายคนไหนไม่สะสมแบบนี้ลูกหลานจะไปเอาที่ไหน
อืม
เอาเหมือนอย่างยกตัวอย่างเช่นที่ดินอย่างเงี้ย คุณมีขายกินหมดหรือไม่ก็ไม่สะสมไว้แล้วลูกหลานจะไปเอาที่ไหนอ่ะ
อืมอืม
อืมใช่ไหมมันไม่มี อืมแล้วแล้วทีนี้ ผมคิดอย่างนี้นะส่วนตัวผมนะ ที่ดิน หนึ่งอย่าง พระเครื่องหนึ่งอย่าง มันไม่แตกต่างกัน
อืม
ทองคำก็ดีหรือเพชรพลอยก็ดีมันมันมัน หรือลอตเตอรี่ก็ดีมันมันไอของมันนั้นมันมันขึ้นขึ้นลงลงทองคำมันมีเหมืองใช่ไหมเออแล้วมันขึ้นขึ้นลงลงแล้วทีนี้อย่างพระเครื่องเนี่ยอย่างพระร่วงหลังปืนอย่างเงี้ย ในสมัยนั้นเขาสร้างไว้กี่เท่าไหร่องค์ผมก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าคุณจะมาสร้างพระร่วงรุ่นใหม่มันก็ไม่ใช่แล้วไงเออจะว่าเป็นพระใหม่ แต่ว่าจะแต่ผมไม่ผมไม่พูดพระปลอมนะผมถือว่าเป็นรุ่นใหม่
อืม
ราคามันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วแล้วทีนี้คำว่าพระเนี่ยราคามันไม่ถอยหลัง อันนี้พูดเรื่องราคานะพูดเรื่องซื้อขายนะ แล้วก็ที่ดินก็เช่นเดียวกัน มันมีคำว่าถอยหลังไม่มี ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งคนเขาโชคเศรษฐีมีเงินเขาต้องการเขามาเจอพระของเราที่สะสมมาเนี่ยหมายว่าถูกใจกัน สามารถเปลี่ยนเป็นเงินทองมาเปลี่ยนเป็นเงินมาเราก็สามารถที่ไปซื้อที่ดินได้
อืม
มันก็เป็นแล้วแต่ว่าอันนี้แล้วแต่อนาคตนะเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีคนเขาเขาต้องการแต่เขาไม่เงินเขาไม่รู้จักเราเราไม่รู้จักเขา ใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าหากว่า คนเราถ้ามันสร้างสื่อสัมพันธ์อะไรก็เออคุณรู้จักผมผมรู้จักคุณเออมีการคุยกันอะไรกันเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองกันอันนั้นก็อีกแล้วแล้วแต่อนาคต เออแต่คนโบราณเนี่ยเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อขายหรอก
อืมอืมอืม
ไอ้คนรุ่นเราหรอกมามาซื้อขายคนอันนั้นคนสมัยนั้นเขาสร้างเพื่อเป็นพุทธบูชา
อืม ครับอืม
สืบทอดศาสนา
อืม
แต่ที่นี่มันเป็นของหายากไงครับ ทีนี้อย่างอย่างสมมติว่า อย่างสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เอ่อคุณมีแต่ว่าผมไม่มีแต่ผมมีตังค์ผมก็อยากจะได้บ้างเออผมก็เลยขอซื้อคุณใช่ไหมฮะนี่มันการซื้อขายมันก็เลยเกิดขึ้นใช่ป่ะล่ะเออแล้วทีนี้คุณขายผมราคาเท่านี้ มีคนมาซื้อผมต่อผมก็ขายราคาเท่านั้นก็ว่ากันไป
อืม
อันนั้นมันแล้วแต่สังคม
อืม
มันมันมันห้ามกันไม่ได้นะครับอืมเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าหลวงปู่โตท่าน ท่านสร้างเนี่ยท่านท่านไม่ได้สร้างเพื่อว่าจะมาขายนะ ท่านทำแปดหมื่นสี่ทำทำแปดหมื่นสี่พันสี่พันธรรมขันธ์เท่ากับเท่ากับศาสนาเท่ากับกฎของศาสนาแล้วทีนี้ ท่านพยายามสร้าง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 รุ่นนั้นสร้างนี่คือท่านก็สร้างคนเดียวนั่นแหละ
อืม
แล้วท่านก็ปลุกเสกมาแล้วก็ใส่กุไว้อะไรไว้ใส่อะไรไว้ใส่ภาชนะไว้นะ
อืม
อืมพอหลวงท่านปู่หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้หวังที่จะมาให้พวกเองขายกันราคาร้อยล้านพันล้านแล้วก็ท่านไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกท่านก็สร้างท่านไปงั้นน่ะแต่แต่มนุษย์เรามามาเล่นกันเองเพราะว่าอะไร คือผมก็อยากได้ไงคุณก็อยากได้ไง
อืม
เออใช่ไหมฮะมันก็ต้องราคามันก็ต้องแข่งกันดิอืม คนมีเงินเนี่ยพวกของมันมีน้อยนี่อืมไอของสร้างใหม่เราไม่ต้องพูดถึงกันหรอกอืมแต่ถ้าถ้ามาถ้ามาพูดเรื่องพระปลอมพระแท้เนี่ยนะ พระทุกทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ของแท้หรอกครับ
อืม
ของแท้มีอยู่องค์เดียว
อืม
พระพุทธเจ้า
อืมอืม
แล้วทีนี้ก็ คือมันเป็นของสมมุติขึ้นมาแต่ว่าเพียงแต่ว่ากระแสสังคมเขานิยมใช่ไหมฮะนิยมรุ่นนี้นิยมแบบนี้เออมันก็เลยเหมือนกับว่าเราก็เลยประเมินกันว่า เป็นของแท้ไปแต่ความเป็นจริงก็ถามพระทุกองค์บิณฑบาตได้ไหมล่ะไม่ได้หรอกครับ ขนาดพระบิณฑบาตทุกวันนี้ก็ยังพูดไปก็เหมือนดูถูกท่านนะนะ
อืม
ยังยังสมมติสงฆ์เลยอืม
อืม
คือคือผมเป็นคนไม่ได้บวชไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่า คือพระ หลักของพระพุทธเจ้ามันมัน ของพระตถาคตของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ พระสาวกของท่านเนี่ยมีอยู่แปดองค์เอง
อืม
หนึ่งโสดาปฏิมรรค
อืม
โสดาปฏิผล สกิคามิมรรคสกิคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหันตมรรคอรหันตผลเห็นไหมแปดองค์
อืม
เนี่ยลูกศิษย์ท่าน
อืม
เพราะฉะนั้น แล้วพระที่ทุกวันนี้ ที่มาบิณฑบาตก็จะมีข่าวลงสื่อพิมพ์ไปอะไรกันมั่วกับสีกาอะไรต่ออะไรเนี่ย โสดาบันนั้นได้หรือยังก็ยังไม่รู้เลย
อืม
สมมติสงฆ์อันนี้เขาเรียกว่าสมมติสงฆ์นะ ถ้าหากว่าคุณไม่ถึงระดับโสดาบันเนี่ยพระพุทธเจ้าถือว่าไม่ใช่สาวกท่านนะ คุณต้องเป็นโสดาบันก่อน อ่าเพราะทุกวันนี้ที่มีข่าวกันอะไรกันเนี่ย ยังนึกว่าเป็นตัวเองเป็นพระ ไม่ใช่หรอก แล้วทุกวันนี้บอกตรงนะ ผมชอบทำบุญกับพระที่ไม่มีร่างกาย
หมายความว่าอืม
ผมผม พระที่ไม่มีร่างกายหรอครับก็มีจิตวิญญาณไงยกตัวอย่างเช่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่อะไรก็แล้วแต่ที่มรณภาพไปแล้วหลวงปู่โตหรืออะไรก็แล้วแต่ หลวงพ่อเงินอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ไม่มีร่างกายอะ
อืม
แต่ว่าจิตวิญญาณท่านยังอยู่ พระที่ไม่มีร่างกายเนี่ยท่านคือท่านรู้แล้วว่าอะไรคืออะไร
อืม
เอออันไหนบุญอันไหนโทษอะไรอันไหนคุณอันไหนโทษท่านรู้หมดแล้ว ผมต้องชอบทำพระแบบนั้นแล้วทีนี้ ดวงจิตวิญญาณนะคนสมัยใหม่วิทยาศาสตร์เขาอาจจะไม่เชื่อเขาถือว่าไม่มีจริงเขาถือว่าตายแล้วก็แล้วกันไป ผมถามว่า ดวงจิตวิญญาณ คนไปถามญาติพี่น้องเรานะทุกคนอ่ะคนที่เป็นคนที่ไปเผาศพก็ดีคนที่เป็นสัปเหร่อก็ดีไปถามสัปเหร่อเลย ว่าพี่ครับน้องครับ นาเผาศพคนมาเยอะเนี่ยเคยเผาวิญญาณใครมั่ง
อืม
เขาจะตอบเลยว่าไม่เคย
อืม
คุณไม่เผาเขาได้ยังไงวิญญาณเขา
อืม
มันจับต้องไม่ได้คุณเผาได้แต่ร่างกายเน่าๆอยู่ในโลงอ่ะ
อืม
ดวงจิตวิญญาณมันล่องลอยอยู่
อืม
เออล่องลอยอยู่เพราะนั้นคุณเผาไม่ได้หรอกเพราะนั้นดวงจิตวิญญาณมันมีมันมีอยู่แล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าเราเราก็ เขาเรียกว่าอธิษฐานจิตอะ
อืม
อธิษฐานจิตแต่ว่าแต่ว่าพูดไปมันเราไม่ใช่ว่าลบหลู่ศาสนาหรือพระปัจจุบันนะไม่ใช่นะเอาเฉพาะองค์ที่เขาปฏิบัติไม่ดีนะ
อืม
แต่องค์ที่ปฏิบัติดีเราก็ยังกราบไหว้อยู่ยังไปทำบุญให้อยู่ อะไรอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นฟังแล้วจะหาว่าเรานี่
ทีนี้ เออเนาะ
ต่อต้านศาสนาไม่ใช่ผมไม่ใช่คนแบบนั้น